เป็นอิหยังอีก ฮะ
มันบ่ติดแล้ว
มันบ่ติด
มันเป็นหยัง น้ำมันตันแน่เลย
น้ำมันตัน
มันฝุ่น ฝุ่น
ต้องไปล้างใหม่ติให้จังไหน
เอาสายยางออกล้างถังไหม มัน ตันนี่
เอาอีกแล้ว
มึงลงมือ
เมื่อวานก็คือดีๆอยู่
มัน มันบ่ติดเลย
อันนี้บ่ติด แม่นสิติดตุ่ม บ่ได้ขี่ดอกรถห้างอีกแล้ว อืม รถห้างแล้ว งานเขาอีกแล้ว แม่นบ่งานเขาบ่ <laughs>
นี่ดอก ให้สร้างไว้เบิ่ง
สั่งมาเบิ่ง เอา งานเขาแล้วพี่น้อง งานเขาแล้วงานเขาแล้ว ว่านก็ขี่ดีๆอยู่ ถามหาสร้างอีกแล้ว โชคออกเด้อเขาสิเตียได้ มันนี่ก็อากาศเย็นพี่น้อง เย็นอีกแล้ว หญ้าแห้งไปตัดมาเมื่อวาน บรรยากาศยามมื้อเช้ารถก็ห้างอีกแล้ว เอิ้นหาสร้างอีกแล้ว ไปหาสร้างแล้วพ่อใหญ่อุ่น งานเขางานเขา เออ ไปซ่อมแน่นั่นฮะ เบิดเบิ้งไปตัดได้ขี่บ่รถนั่น <laughs> โชค โชคไปเบิดข้อแนมแล้ว ไปตัดได้ขี่บ่ งานเขา ดาวไล่ผูกไว้ก่อนแล่นใส่รถเพิ่น แอนบ่ เฮ้ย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  รถไปบ้านใดดอกพอไปบ้านใด หาสร้างมาเบิ่งก่อน จักสิเป็นนี่หยัง บ่ได้ไปดอกทองเอ้ยตัดหญ้ามื้อนี้ หนาวบ่อยล่ะหนาวบ่ ฮะ อากาศดี เย็นสบาย หนาว หนาวเดือนสามพี่น้อง หนาวเดือนสองเดือนสามเพิ่นว่า ว่า เจ็บแต่ว่า เสียงหักใหม่ไหม หญ้าไปตัดมาเมื่อวานมาถึงมื้อนี้แห้งหมดแล้ว กินได้บ่ เล่มกินเบิ่งกินได้บ่ หืมหืมกินได้บ่ กินดีอยู่ค่ะสาวอุ้มก็กินดีอยู่ เบิ่งมือหน่อยๆเพิ่นเก็บกินเก็บกิน อันนั้นนั่งเฮ็ดหยังน้อนั่น เอาไปตามเมื่อยแท้ คุณชายทอง นั่งเอดปีดอยู่พี่น้องคุณชายทอง รถก็ห่างแล้ว ผู้อูดไปหาสร้างอยู่น้ำสร้างอยู่ค่ะ ไปตามสร้างอยู่ <laughs> ผูกไว้ก็โยกกันเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บบอ เออเอา อ่าอะไรแมงวันก็ได้ ก็ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านอย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ